สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมาที่ด้านบนนะครับ ของแยกท่าพระนะมาชมบรรยากาศด้านบนนะครับอยู่ด้านบนสวยๆนะครับของแยกท่าพระ นี่ครับข้างบนนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะครับ BTS ไม่ใช่ MRT ท่าพระนะครับพี่น้องครับเป็นทางเข้านะครับ นี่นะครับบนถนนนะครับผม ครับ บนนี้จะเป็นทางข้ามนะครับ แยกท่าพระ บนนี้ก็จะเป็น BTS BRT MRT ครับ MRT ท่าพระนะครับผมนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นสี่แยกท่าพระ ตรงนี้ก็ต้องสายไปถนนเกษมนะครับทางนี้ก็จะไปบางแคนะครับ จะไปบางแคฝั่งนี้จะออกมาจากวงเวียนใหญ่ นะครับผม บรรยากาศที่สวยงามนะครับสะพานนี้เป็นสะพานแห่งแรกของธนบุรี นะครับของฝั่งธนนะครับสะพานข้ามแยก ท่าพระนี่นะครับผม ข้างบนก็จะเป็น MRT นะครับ ท่าพระนะครับจะไปบางซื่อจะไป เยาวราชหรือจะไป คลองเตยนะครับสุขุมวิทนะครับก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับจะไป บางโพก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับแต่บางโพขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีชั้นบอกนะครับ ถ้าจะไปเยาวราชจะไป สนามชัยจะไปวัดพระแก้วนะครับก็ขึ้น ฝั่งหนึ่ง ที่จะไปเยาวราชนะสายเดียวกันนะครับทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยนะครับมุดลอดแม่น้ำเจ้าพระยา ไปได้เลยนะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับ แยก ท่าพระนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับผมก็ถ่ายพี่น้องดูว่าบรรยากาศ วันศุกร์จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ นะครับ บรรยากาศนะครับ ไปทุกที่นะครับผม ท่องเที่ยวไปทุกที่นะครับกับช่างยศนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ และกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะครับขอให้น้องกดติดตามแล้วพี่น้องก็จะเป็นเพื่อนผมตลอดไปนะครับผม ลงคลิปอะไรนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับพี่น้องครับ กดติดตามอย่างเดียวนะครับพี่น้อง นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผม นี่คือ บรรยากาศแยกท่าพระ นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ บรรยากาศด้านตรงนี้ก็จะไป มาจากเดอะมอลล์ท่าพระนะครับพี่น้อง เดอะมอลล์ท่าพระ